ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มิสเตอร์เว้าเหน่อ Channel สิพามาเบิ่งอาการมือถือติดอ่าโหมด recovery Mode อยู่ตลอดนะครับ เปิดเครื่องบ่ได้ครับผม เดี๋ยวผมมาเช็คเบื้องต้นเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้เบิ่งนี่อันนี้ผมได้แกะฝาหลังออกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นมือถือ oppo ครับ นี่ครับจะขึ้นโหมด recovery Mode ครับ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องจั่งใดก็บ่ได้ก็สิขึ้นตัวให้เลือกแถบภาษาเนาะครับ สามช่อง เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่งวิธีแก้กันครับ ง่ายๆ นี่ครับจะขึ้นตัวนี้ครับ หรือว่าบางทีถ้ามันบ่ค้างก็ทุกคนก็สามารถแก้ได้นะครับ อาการนี้อาจจะเป็นเพราะว่าบางเทื่อปุ่มมือเราอาจสิเผลอไปกดหรือว่าให้ลูก ให้เด็กน้อยเล่นให้หลานเล่นนะครับ อาจสิเป็นไปได้คือกัน ก็อาจสิเอ่อเป็นไปได้คือกันนะ เราเราก็แค่เลือกตรงภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มาเลือกตรง reboot นะครับ reboot เครื่องก็จะเปิด reboot เล่นได้ปกตินะครับ สำหรับใครที่เป็นอาการแบบอาการนี้ก็ลองสามารถเฮ็ดเบิ่ง แต่ตัวเครื่องนี่เดี๋ยวผมลอง reboot เบิ่ง ตัวเครื่องนี่จะ reboot แล้วบ่หายนะครับ อาการนี้สิบ่หายไป ก็ยังสิมา recovery mode อันนี้อาจจะเป็นที่แพสวิตช์นะครับ แพสวิตช์ค้าง เบื้องต้นนะครับ ผมสันนิษฐานว่าแพสวิตช์อาจสิค้าง เดี๋ยวผมต้องลองแกะเบิ่งครับ แกะแพสวิตช์เบิ่งยังเป็นอ่า recovery mode คือเก่านะครับ บ่หายนะครับ กลับมาคือเก่า เราต้องปิดเครื่องก่อนครับ เดี๋ยวอ่าครับผมปิดเครื่อง โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาแกะ แกะเครื่องกันเลยนะครับ แพสวิตช์ก็จะอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ ที่ ที่ ที่ผมสันนิษฐานว่าอาจจะช็อต สวิตช์อาจสิค้างครับ สวิตช์อาจสิค้าง แล้วเวลาเปิดมันก็เข้าโหมด อ่า recovery mode ครับ ของโทรศัพท์นะครับ นี่เราก็แกะนะครับ แกะขั้วแบตออกนะครับ ขั้วแบตขั้วจอครับ แล้วก็แบตขั้วสายชาร์จตรงนี้ครับ ภาพอาจสิบ่ชัดจักหน่อยนะครับ ขาตั้งกล้องมื้อนี้มันตั้งบ่ได้เนาะ ผมก็เลยใช้แบบที่วางโทรศัพท์ในการตั้ง ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ อันนี้เขาก็คือจะแกะตรงนี้นะครับ ตรงชุดสายแพรตัวนี้ นี่คือผมคิดว่านี่จะเป็นสาเหตุมัน นี่ครับ หลังจากที่ทำการแกะแล้วนะครับ ผมสิเอาพลาสติกหรือว่าอิหยังก็ได้ที่บ่ให้มันมาแตะกันกับขั้วสามขั้วนี้นะครับ นี่ นี่คือปุ่มสวิตช์ ตรงสวิตช์ปิด เอ่อ สวิตช์ อ่า วอลลุ่มบวก วอลลุ่มลบนะครับ อาจสิเป็นตัวสายแพรตัวนี้ช็อตหรือว่ามีปัญหานะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมสิหา อ่า พลาสติกมาปิดกั้นไว้นะครับ บ่ให้มันแตะกันครับ หลังจากแตะไว้แล้วนะครับ ติดแปะไว้แล้วครับ นี่แง่งตัวนี้ขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ขา วอลลุ่มบวกลบครับ เราก็ใส่กลับคืนครับ อันนี้ผมติด อืม เห็นไหมครับ นี่ผมติดตัวแผ่นพลาสติกกันไว้นะครับ ลองเบิ่งครับว่ามันสิหายบ่ แล้วก็ประกอบคืนนะครับ ง่ายๆต้องขออภัยในมุมกล้องมื้อนี้นะครับ ขาตั้งกล้องผมมันใช้บ่ได้สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสิมา test กันว่ามันโอเคบ่ ก็สิใส่แบตครับผม ใส่ขั้วแบตครับ ขั้วจอครับ นี่ใส่เข้าไป แล้วก็โอ้ กดไว้แล้วก็เปิดเครื่องครับ ลองเบิ่งว่าสิหายบ่นะครับ อืม อ๋อ โอเคครับ นี่ครับ โหมด โหมดตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ recovery mode ครับ แสดงว่าเป็นนำตัวสวิตช์ครับ แพ้สวิตช์อาจสิเสียครับผม ปุ่ม ปุ่มค้างครับ ปุ่ม volume ลบค้าง เฮ็ดให้เวลาเราเปิดเครื่องยามใดก็สิเข้าโหมด recovery mode recovery mode ตลอดนะครับ ทำเฮ็ดให้เราเปิดเครื่องใช้งานบ่ได้ นี่อยู่มุมล่างหายไปแล้วครับ อ๋อครับ สามารถใช้งานได้ปกติครับผม ถ้าจะเพิ่มลดเสียงเราก็สามารถ เอ่อ ลดในสัมผัสหน้าจอเอานะครับ อันนี้ก็คือผมแก้ให้เพิ่นได้ใช้เบื้องต้นไปก่อน เดี๋ยวถ้าสิเปลี่ยนแพสวิตช์ก็ค่อยสิสั่งแพสวิตช์มาเปลี่ยนนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับผม ใครมีอาการนี้ก็สามารถเฮ็ดแบบผมได้เนาะ ขอบคุณครับ